อ่ะมา
ใครว่าก่อน
เอาแม่ว่าก่อนกะ
เอ็นเลยเฮ้ยที่จะอีเฮ้ยแม่ยิงเป็ดจ้างแถวนาแล้ววะกูเตือนสุกอรู้น้ำเอาเนาะพระคุณแม่เนาะ
ใครฟังใครฟัง
โอ้ย อันนี้ทดสอบเสียงมาได้
<laughs>
กลัวมันม่วนนี่แม่โอ้ยเจ้าลูกฮัก แม่จ้าใครจ้า
แม่แปลงลูกมาวางขาปอเศร้า
แม่ อ้ายไปใจใหญ่ ฮะ
บ่ใจกะ
เฮ้ยมาลู่อันจ้อยของเฮาเหียนะไปใจใหญ่
อ๋อบ่ไม่ใช่ว่าอีกะ
ไปใจใหญ่
เอออันเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ยเจ้าลูกฮัก แม่จ้าไข่จ้า แม่เลี้ยงลูกมา อาบน้ำปนเขา ถ้าเป็นหน่วยแตงฟักเฟงบะเต้าแม่จักเก็บเอาไว้เจือ บ่เฮอมีแมงแฝงในเป็นเฮือบ่ถั่วสีเสือ ฟักงาม เสียได้ลูกหัก มีเสียนน้ำตา แม่เตือนระวัง โลกนั้นบ่ได้เป็นดีค่าย
แม่
อ๋ออย่ามางอมใช่นี่ก้อย
ลูกขอกินนมแม่
เอ๊จะเป็นลูกก็มาขยากกินนมนะ เฮ้ย
แม่
เนี่ยพระคุณแม่อะสูหูก็
ลูกขอกินนมแม่กาม
อ๋อ
กินแล้วลูกขอเอาหนุนตังหมอน
นมมายังลูกเคย <laughs> ลูกเคย ลูกจะไปยูบไก่แม่ก็เดียมเป็นเถื่อก็รู้ อ๋อ
แม่มีเดียมอยู่กะ
อ๋อ แม่ก็เดียมไก่แม่เตะไปได้แม่นั้นเป็นสาว
นึกว่าอีแม่หลืดแล้ว
อ๋อผ่าไปเลยแฟนเขายังบอกมีนะลูกเอ๊ะชูจะเป็นลูกกะ
ฮะ
คือชูเป็นลูกชูจะเป็นกอไอ้ทวัด
เอาเป็นกะ
เอ็นเล่
แต่ขอกินนมก่อนเนอะ
พ่อ ไอ้ยาเนาะ เฮ้
อันเนี้ยบุญคุณแม่
ย บุญคุณแม่
มีมกเอีย
โอ้ มีแหมไหล
อีหาว่า
ของชูไม่นักเหรอนี่กะ
แม่นี่อิดเหลือนักเหลือ
โอ้
พอตั้งป้อมันนี่ พอตั้งป้อมันนี่
อันนี้บอกป่อมัน
ตั้งป้อสมนี่
เอ็นแล้วจะเตะเต็มไฟเป็นไฟป่อมันจะมีนักหมอกใดเฮาก็ไข่หูเหมือนกันแม่ว่า
นี่ตัวแทนของป้อบ้านหนองเจริญตึงหมู่บ้าน
เจ้า ปดโอ้ ป้อบ้านอยู่ตั้งเพเนอะช่วยกันฟังเนอะพอดู
ฟังพระคุณป้อ
จะมาแข่งพระคุณแม่เฮากไว้
โอ้เจ้าลูกฮัก
อ๋อเจ้าลูกฮัก
ป้อจักไข่จ้า
อันเลยพระคุณพ่อ
ป้อเป่งลูกมา คนหัวเขาปอหิน
โอ้ โหอย่าว่าไปทำคุณ
บืดเปียตั้งหลัง
เฮ้ย
บืดซ้ำตั้งปีน ชินปอวันคอปอนั้น
โอ้
ช่วยกันเป่งลูกคืนในหลายครั้ง
โอ้
เหือจนปังย้อยสล
อ๋อีอีดล้ำไป
จับใส่บางคืน
อ๋ออย่างนั้น
แหงป้อบ่ม
อ๋อยาการมาวันค่ำ
ี
โอ้เป็นมือชันตีชันก้อย อ๋ออีแม่พ่ออย่าเอาแต่เอาบาทวะนี่โอ้ยประมาณแบบจะอย่างอีเนอะ
จับใส่บางคืน
อ๋อ
แหงป้อ บ่ม
อ๋อจะไปมาวามใช้ข้าเนอะสู
ี
อ๋อบ่มีแหง
พ่อเลยสูบบุหรี่แล้วนั่งเฝ้าหีจนแจ้ง
อ้าวไอ้ดาวัด เฮ้ยอย่ามาหน้าเชิดแต่หน้าเชิดว่ะ เฮ้ยคนลวกว่าอีแม่นั่งเฝ้าวัดค่ำคืนหุ่งน่ะ
ใจฮะจัดชู
ฮะ
ไอ้ห่านั้นมันบ่ชู
ไอ้ไหน
ฮะ
ไอ้อะไรยัง
ไอ้ห่าน่ะ
ไอ้ห้าไหนว่ามาเลยแน่จริงก็ว่ามาเลย
ไอ้ห่าบ่มีหูมีตาน่ะ
เฮ้ยไอ้ยาเป็นไอ้ห้ามันมีหูมันมีตา
เมื่อวันน่ะมันตุกกับสวนวันค่ำมันอ่อนอย่ะ
เออ
บกองมาถึงบ้านอาบน้ำกินข้าวแรงนี่นะ
เจ้า
มุดเข้าสุดไปนอนกับเมียนี่นะ
เออ
พอบกองสเกงข้างก็เอาขาขึ้นปาดเนาะ
ดู
เอามือเข้าอุ่มเนาะ
โอ้โถอุ้มอะไรอย่างที่ไหนโคเป็นมัดเสียววัดไปไปป่าเฮงล้ำเรือกะ
จากนั้นก็
ฮั่น เอ้ยไปได้หักเลือดนะอีแม่ โอ้ไอ้นะว่าเฮ้ยเยี่ยมมาแย่อย่างแย่อย่างกะเมื่อคืนนี่
สมัยก่อนเนี่ยมันบ่มีเครื่องทุ่นแรงอีป้อว่าก็
โอ้
เฮาอยู่กลางต้งเฮาใจอย่างอีป้อคูโบต้า
คู่โบต้า
เนาะยังให้ยะนะคูโบต้า
เออแม่นะแม่นะเอาไถนะ
เดินตามเดินตาม
เออ เออแม่ละแม่ละจ่อยแหงเนาะทุ่นแหง
จ้ะมันไปมีว่ะ
โอ้แล้วเครื่องทุ่นแหงเมื่อคืนต้องใจเลยกะ
มาถึงเมื่อคืนนี่แหงหมดแล้ว
โอ้
น่ะเปิ้ลเลยฮ้องว่าคูโบต้าหีหมอง
ไอ้นวัดนี่นะมันนักแกนะหันว่าไม่ได้ชอในวัดนะ
โอ้เจ้าลูกฮัก
โอ้ยอย่ามาแล้วเจ้าฮะ
จะไข่จ้า
เปิงพระคุณปอกมันหนัก
พ่อเป่งลูกมาป้อเสียเอ็นดาว
ข้าวล้ำข้าวไปก้า
ป้อแม่ช่วยแป้ง ตึงมาแรงมาคำมาเจ้าหัวเข่าหมดแหงอ่อนล่า ปากกับหัวนมป่อบินก้นคืนฟ้าเปื้อเป่งอีลา คนดี
อ๋อ ตุกลำ
บุญป่อบ่นัก ป่อห้างจะตายย้อน
อย่านะ อย่านะ อย่าพูดเด็ดขาดอายเขาเนี่ยเห็นไหมเขามานั่งฟังผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยอย่าพูดนะ
อู้หยัง
ก็ชูจะว่าอย่างจ่ายย้อนอย่างมาลงสระอีฮะล่ะมันก็มีกำเดียวอะกะ
เหือโจรปังย้อยสล
อ๋อสีลีสลี
บุญป่อบันนัก
ว่าดีๆเนอะ
ป่อห้างจะตายย้อน
อย่านะสระอีนะก็เดี๋ยวจะเอาหมอนอันนี้ปืดปากไว้เนอะ
ย้อน
อ้าย
แหงบ่มี
ก็ได้อะเฉียวไปหมดอะ
คืนในป่อเยี่ยบดี
นั่น
แม่มันก็เอาส้นตีนดีดโกด
เต้หวายเฮ้ย โอ้
เนี่ย
ย
มันอีทอย่างเอี้ยหันล่ะ
อ๋อเปิงว่ะ
เนี่ยเปิ้นถือฮื้อกุนป้อนักแหละกุนแม่ย้อนอย่างเอี้ยเขาจะก็
อ๋อ
เนี่ย
ลีลาท่าทางน่ะ
น่ะป้อมันอีท
ปอมันอิด อ๋อเป็นว่าไอ้ตึงยอมเนาะ ว่าป่อคุณนักเหลือเนาะ
แต่กู้ชีวิตหัวเมียยามมาอยู่ด้วยกันจะสร้างหลักปักฐาน
เจ้า
มันก็ต้องกำกัน
อ๋อ
จ้วยกัน
ผัวแก้วเมียเต็ก
แม่นมันถึงจะมีหลักฐานบ้านจอง
อ๋อ
เงินทองไหลเข้า
อ๋อ เจ้า
มาห้ามเห็นไหม
โอ้จะห้ามอยู่เนาะโอ้โหก็นึกว่าจะจ้อยว่าคุณป่อหลวดกี่ข้อตอนนี่นะ
โอ้โห เมื่อกินง่ายอะ จ้างปีนี่นะครับขอฮื้อยำใหม่เนอลาบนะ
เฮ้ยไปว่าอย่างอัน
อันที่ยำเลี้ยงคนเท่าแต่เจ้ามาเอาเนอะครับ
<laughs> ไปยัย
มันเศร้าคือเรืออะ
<laughs> มันมากลาบอีแม่จังซอจังปีมันนี่นะ
ขอจ้างปีนี่ขอยำใหม่เนอะ
ก็ได้กินลาบแล้วแหงเขาดีแหมบึ้ดเตอะกู้สองเขาจะหลวดหล่นไหลกันบนห้างนี่หมดอ่ะ
สีเลเมาอย่างเก่า
<laughs>
เนี่ย ชอบท่ายี่เขี้ยวเนี่ย
นักแก อ๋อ เป็นว่าไอ้นวัดมันก็พูดจักกูนป่อเพิ่นก็มีเหมือนกันเนาะอ๋อ จะเป็นว่าแต่เนอะไอ้เนอะ กูนป่อกูนแม่เสาะหาในเปรียบบได
กุนป่อสาวเอ็ดกุนแม่12จำไว้ในสมองเตอ4,000อีน้อ
ใช่
ง คนกตัญญูตึงบ่มีความเดือดร้อนนะศรีพรรณนาถน้องสายใจ หู้กุลป้อหู้กุลแม่มันไปเยี่ยมไปหาไปใจ หนอแม่นายเจนเปื้อนตายแล้วก็เจนเปื้อนอยู่ มันไปเยี่ยมเปิ้นว่ามันไปหามีเวลาไปจ่าไปอ้ว บาดเดียวเปิ้นไปอยู่จะกินจะตานหาพ่อหาแม่ นอนน้อยพดไปแผ่วกะตาปันใจ อุ้ยปุดอุ้ยตุ้มนั่นนอ
ก ตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี พี่ไทย
บ่ใจกับพ่อกับแม่ พ่ออุ้ยแม่อุ้ยแหม
พ่ออุ้ยแม่อุ้ยเขาก็จำได้ พ่อแม่สองตน ลูกหลานจะได้อุทิศ กุดตานละยามเมื่อเป็นคน นายแม่โนนเป็นละเวเหหนบะเดียวไอปี
จะอยู่ที่ไหนตั้งใดฮือปีกมาเน้อ
บอกว่าพ่ออุ้ยปุดน้ำสกุลปันใจ แม่อุ้ยตุ้มละมาตีนี่น้ำสกุลปันใจจะไปลบหลีกลี่เจ้าแดนเจ้าตีคือเปิดตั้งออก แต่ใน สิทธิกันตระกูลปันใจขอเฮอมายายปิกว่าบ้านเก่า
ตึงเจ้าตีเจ้าดินก้อนว่าได้ยินฮือคนฮือใคร
ขออนุญาตเนอะเจ้าแดนเจ้าตีเตปะอาหัก
ก็ขอจุยยกละก็ขอจุยย้ายฮือตังมารดาปิดตาของข้าปิกมาบ้านเก่าว่า เอากับเข้าแต่งดามาเอาตังจินก็มาเอาตังป่าตึงน้ำปลาลาตีเตรียมดาสู่ น้ำเหล้าสุลา ก็เกียมไว้หมดนะเข้าป่าอาหารลูกเต้าเหล่าหลานตึงอีลุงอีปู ได้เตรียมไว้ตึงหมู่ ของครบของกินนักขนาด ตั้งในมีตึงจับหมูละมีตึงลาบควาย เกียมไว้นักละบ่ขาด
ของกินเกยมักของกินเกยดม ขอเจิญมาจมมาลอง
หมักเมี่ยงบุรีเข้าป่าอาหาร
บ่อุ้ยบ่ว่าแม่มน เรียนเจิญละวิญญาณหัวใจ เรียนเจิญว่าปิกมากินข้าวปิกมาเฝ้าละสถายิ่งใจ นายแม่นายปิ๊กว่าเปลี่ยนผ้าใหม่มาถ่ายผ้าเก่า
ก็จะเลินเนี่ยคนเนอะ
เจ้า ห้องหาวิญญาณละของนายจะเลินปันใจปิกว่ามาเฝ้าบ่ฮู้บ่เดียวว่าอยู่ในเจ้าฮือปิกมาเฝ้าละฮือปิกมาปอก หนอใน ตระกูลห้องว่าปันใจมีนักมีไหลเนอไอปี
ห้องหาโพดแผวอุ้ยตุ้ม ห้องหาโพดแผวอุ้ยปุด
เจิญตึงป้าอุ้ยแม่อุ้ยเนอ
ลูกเต้าเหล่าหลานกึดเติงหาตีสุดอุ้ยปูดไปอยู่ที่ไหน ฮือไปห้องเอาป้อจะลืนห้องมาฮือมดตระกูลปันใจเพราะบาเดียวตั้งเมอัมภัยตั้งอกตั้งใจจะกินไปตานสู่ ของกินเกยมักของกินเกยฉันนะเกียมเอาไว้นี่กะตึงกู จักอยู่ตั้งใดบ่าหู ขอห้องหาตึงพ่อตึงแม่ ลงมาฮือมาฮับเอาขันเข้าขันป่าตกแต่งเป่งดาไว้นักละขนาด
จะไปคำไปกาอยู่ป่าดงพงไพรของปิกกะไก่มายังบ้านนี้ อยู่สวรรค์เมืองบนจะเอิ้นเก่าจี้ บ่ฮู้ละทุกท่านอยู่ใน ตึงว่าสิทธิกันและตระกูลปันใจละตึงยิงและใจ นายแม่นายไปอยู่ที่ไหนฮือปิกมาแอว ลูกของพ่อของแม่จัดดา ตกแต่งหาเซ็ตไปแล้วกินตานเอาจ้างซอมาเจยแก้ว ปะ เปิ่นว่าพิธีก็แล้วอยู่ นอในเสร็จพิธีเมื่อไงแล้วไปคนนักคนหลายมากินตานห่วม
ป่อมันแม่นวลและกสิทธิการฮือมาหูมาหานกันในงานนี้
โอ้มาพ่อไผ่มาแอวพ่องจ้างชอไผ่มาชอเนาะ
เฮอปิกมาพ่อลูกบ่าวคนนี้ตั้งใจทำเวียกทำการบ่เกยเหลือสั่งและบ่เกยเหลือสอนบ่เกยจ่องหองตระกูลสิทธิกัน
เจ้า เจ้า
หนอ แม่นานจังไต่ทำงานมีหลักฐานบ้านตี 37 ปี 7 เดือน ลูกป้อมอนนะลูกแม่นวลนะตั้งใจเปิ้นว่าอย่างอี บ่ได้ลืมน้องลืมพี่ตั้งใจทำงานอยู่ดีตลอด ผ่านมา บ่เฮือได้เสียหน้าเสียตากินเหล้ากินยาตึงบ่เอาสักอย่าง
ลูกของแม่ที่เคยเลี้ยงเคยหันบาเดียวเกษียณอายุราชการปีนี้
นี่ละมาพอลูกของพ่อที่มีความตั้งใจ
อาจารย์ปีดาจะให้ก้าวจี้ห้องกันว่าคุณครูจะเอิ้นใส่ใจ ฐานะตั้นเป็นเรือจัง60 ปีเวลาผ่านไป ไหนแม่นานเกษียณอายุราชการ30ไอปี30 กันยาที่ผ่านมาเนอะ ท่านเป็นนักการพันลงยังซอจะใครกล่าวจี้ จะบอกทวัดไอปี30 กว่าปีได้หำ ตั้งงาน บ่เดี๋ยวเขาจะโอ้เฮอฟัง เกษียณอายุแล้วป
อียู่โรงเรียนตกบ้านหนองศูนย์37 ปีก็แล้วเล่า
บรรจุรับราชการมา37 ปีนะเจ้า
ฐานะเปิ้นเป็นตั้งลูกตั้งเต้าบ่เคยเหลือสั่งและบ่เคยเหลือสอนมุมานะมีความภาคเพียรจนวันเกษียณมันอสังแน่นอ
เจ้า
นหนอแม่นายตั้งอกตั้งใจมาเสียกู้ยัง
ตอนบรรจุรับราชการเป็นช่างไฟฟ้าเนอะไอเนอะ
มีถึงความอดทนมีถึงความขยันนะ มีความเป็นพ่อบ้านนะได้เมียฮักเป็นคนกำอยู่ด้วยกันมาเมินแล้วหนอ แหมกำมาอยู่ในส่วนยังราชการ37 ปีอันนี้ถึงเมินขนาด
37 ปีกับแหม7 เดือนม่วนไหนบ่เหมือนบ้านนี้ แล้วน้องจะทำทวัดไอปีซอบะเดี๋ยวนี้บ่หัวบ่หันตะกี้ไอบอกว่า37 ปีผ่านมาแล้วขอ ฟัง นาย แม่นั้นจะเริ่มเมื่อใดกันเก้าเดิมทีแหล
ลูกของป้อมันแม่นวลนี่นะ
เจ้า
เริ่มเข้างานเมื่อใด
ลูกของป้อมันละกับตึงแม่นวล จ้างซอน้องไหมจะแห่จะเฮืออายเล่าแต่ก็เทแล่จะเริ่มบรรจุเมื่อใดอายปี แต่หน้า37 ปี 7 เดือนผ่านมาจะโอจะจ๋าจ้างซอจะเอ่ย
2530 เริ่มต้นราชการตอนนั้น
โอ้ปี 2530 ศรีพันธ์ยังไปงุ้นอยู่ไหนมาหูอีแม่ว่า
ยังละบ่มีอีน้อง4,000นะ
แม่ละเจ้า
แม่สูยังบ่ตันผสม
โอ้แม่เนาะ <laughs> อันนี้
2530 อีน้อง4,000ยังเป็นฝุ่นเป็นล
มีไหนมาหูอีแม่
ม หนอแม่นานราชการเปิ้นได้เริ่มตำแหน่ง
โอ้ น้องศรีพันธ์ปอเกิด 2540 แล้วนะ
ดู
แหมชีปีแม่ว่าพอดู
โอ้2530ที่บ้านหนองศูนย์ตอนนอน
อ๋อ
พ่อปีดาสิทธิการรับราชการเปิ้นว่าครั้งแร
อ๋อ
กเดือนมีนาคมว่าไอ้นี่ก่อนนี้ก็แหมคนเตียวไปเตียวมามาสาบขี้หา
<laughs> เอ๊ะผลมาฮือกำลังใจอย่าไปเดือด
ย่างก่อน
<laughs> ขอเจรจาก็ไอ้นี่ก่อนครับเถอะอ๋อ ฮันอย่าอู้เรื่องผัวเรื่องเมียละไปเดี๋ยวนี้ ฮัน อ๋อ เป็นว่าเมียไอ้นี่ก่อนเปิงใจไอ้ทวัดเมืองเถิน เออ
นะ
อย่าใดน่ะ
เมียว่าเฮาหล่อแล้วก็ไอ้กรบอกให้เปิงใจละประเดี๋ยวเนี่ย
เอาอย่าใดอย่าใดไปเดี๋ยวนี้เจ๊
มันจะเดือดร้อนเฮาเอ่ะ
ดู
นะ
เอา
เมียซ้ำบอกว่าเฮาหล่ออ่ะแล้วก็ไอ้นี่กรก็บอกเปิงใจนะประเดี๋ยวเนี่ย
โอ้ เตียวมาพอหลายเตียวว่ามันรอแต่ว่าวะ
เฮาแค่หันขนาดประเดี๋ยวเนี่ย
โอ้
ฮะ กันนะ
แต่ไกแม่นอกได้เมื่อละ
มันหาความเดือดร้อนมาให้กันทำไมประเดี๋ยวเนี่ย อันใดเนี่ยเมียไอ้นิกรเนี่ยคนไหนประเดี๋ยวเนี่ย
เอา
ยกมือด้วยคนไหนคือเมียไอ้กร
โอ้มีนี่ปะฮะ เอ้ยวันนี้มาได้มา
แล้วบอกมาแล้วอย่างใดว่าเขาหล่อ
เปิดดูในถ่ายทอดสด
อ๋อ
ในอัน YouTube อยู่เอ้ย
เมียมีเมียพี่ต้องมา
ฮั่น
เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่ เมียมีเมียพี่ต้องมา
อะไร
เมียไม่มาเมียไอ้ก็ไม่มีแม่งก็
อ๋อ
ไอ้กรโสดละ
มีไหนหาไอ้นี่ก่อน
เวลาทองของไอ้กรแล้ว
ฮั่นเอามาละ
เมียบอกมาเนี่ยก็ดี